หน่อยๆ อัปเดตให้เบิ่ง มันสิเป็นบ่นี่ โอ้ย ติชมมาแหน่เด้อจ้า ติชมมาให้เบิ่งแหน่ กำลังเพาะไว้จ้ะ หลายอยู่ กำลังเพาะ กำลังเพาะไว้ หน่อนี่ก็สิใหญ่อยู่นี่ อันนี้คือเป็นหัดแตบแสบแท้นี่ โอ้ ห่า มาอัปเดต อัปเดต หลายอยู่เด้ เฮ็ดหลายอยู่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อ ผู้ใดเฮ็ดเป็นก็เฮ็ดมาบอกแหน่เด้อจ้า แนะนำแหน่ แนะนำแนวทางแหน่เด้อจ้า อยากเฮ็ดเป็น